เปิด 12 คดีดัง CIB สุดปังทัชใจประชาชน ทลายจีนเทาเจ๊อ้อยทนายตั้ม ที่ผ่านมาตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB มีการจับกุมคดีและผู้ต้องหา ทั้งที่เป็นอาชญากรรมทุกรูปแบบ โดยแต่ละปีพบว่ามีสถิติความเสียหายอย่างต่ำ หลักร้อยถึงหลักพันล้าน บางปีสูงสุดเกือบหมื่นล้าน ในจำนวนนั้นเกินกว่าครึ่ง เป็นความสูญเสียที่เกิดจากอาชญากรรมออนไลน์อย่างปี 2567 ได้มีการเผยผลงานการจับกุมคดีทั้งหมดกว่า 41,091 คดี ได้ตัวผู้ต้องหากว่า 43,329 คน ซึ่งในจำนวนนี้ทำให้เกิดความเสียหายเฉพาะอาชญากรรมออนไลน์ ที่แฝงมาในลักษณะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พบความเสียหายร่วม 1,000 ล้านบาท และดูทีท่าความเสียหายยังคงเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ต้องย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีก่อน ตำรวจสอบสวนกลาง CIB เริ่มเห็นปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หนักขึ้นทุกวัน มีการคิดกลโกงรูปแบบวิธีการหลอกเหยื่อ โดยอาศัยความรู้สึกพื้นฐานอย่างรักโลภโกรธหลงเป็นหลัก ในการขยี้ปมจนเหยื่อหลงกลสูญเงินไปเป็นจำนวนมาก พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช จึงยกระดับทีมประชาสัมพันธ์จากเมื่อครั้งตนเป็นผู้การกองปราบปรามขยับเป็นทีม PR ของหน่วยงานหลักอย่างตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB เล็งเห็นความสำคัญในการสื่อสารกับประชาชนให้ถึงโดยตรงเริ่มทยอยสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อใช้สื่อสารกับประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากแฟนเพจ Facebook ที่เริ่มต้นจากศูนย์จนปัจจุบันนี้มีผู้ยอดติดตามกว่า 370,000 คน แรงผลักดันของทีมประชาสัมพันธ์ต่อยอดให้นำมาสู่การเพิ่มแพลตฟอร์ม ภายใต้ชื่อตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB ต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น Twitter Instagram YouTube และล่าสุด TikTok ที่มียอดผู้ติดตามกว่า 2,400,000 คน นำมาสู่การได้รับรางวัล TikTok Award Thailand 2023 หรือ 2003 สาขา Social Impact Partner of the Year Partner ผู้ขับเคลื่อนสังคมดีเด่นแห่งปี และรางวัลจาก COP Magazine ประจำปี 2023 ที่มอบให้ทีมประชาสัมพันธ์ ตำรวจสอบสวนกลางสำหรับการทำประชาสัมพันธ์หน่วยได้อย่างดีเด่น ขณะที่ครึ่งปีแรกของปี 2024 ก็คว้าแชมป์ทำผลงานโซเชียลมีเดียสูงสุด ในส่วนองค์กรในส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และองค์การมหาชนจากเพจ Facebook Thailand Social Award ตามติดด้วยรางวัล คนแห่งแผ่นดินครั้งที่ 3 สาขาทีมประชาสัมพันธ์ดีเด่น ด้านการให้ความรู้และช่วยเหลือประชาชน ด้วยความเป็นกลางอย่างมืออาชีพ รางวัลข้างต้นถือเป็นกำลังใจที่ดี และแรงขับเคลื่อนให้ทีมประชาสัมพันธ์ CIB ทุ่มเทแรงกายและสนใจ เพื่อผลิตคอนเทนต์และนำเสนอผลงานการจับกุมของเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยออกสู่ประชาชนอย่างต่อเนื่อง และสร้างสรรค์ให้เข้าถึงและเข้าใจง่าย โดยเฉพาะหัวหน้าทีมประชาสัมพันธ์อย่างพันตำรวจเอกเนติวงศ์กุหลาบ ที่ถือเป็นคนรุ่นใหม่ที่มักจะมีไอเดียเจ๋งๆ อยู่เสมอคอยเป็นแรงผลักดัน และดูแลน้องทีมงานอย่างดี เกิดไอเดียทำรายการที่จะสามารถสื่อสารกับประชาชนได้แบบเรียลไทม์ชัดเจน และตรงไปตรงมา เกิดเป็นรายการ CIB ทราบแล้วเปลี่ยน เป็นการสตรีมมิ่งผ่าน 3 แพลตฟอร์ม Facebook TikTok และ YouTube ทุกวันพุธเวลา 17 นาฬิกา ซึ่งวันแรกที่รายการออกสู่อากาศมีผู้ชมเพียงหลักสิบ แต่ในระยะเวลาเกือบ 3 ปี ตอนนี้มีผู้ชมต่อครั้งหลักร้อยหลักพัน หนึ่งในกิจกรรมที่รายการ CIB ทราบแล้วเปลี่ยนทำมาต่อเนื่อง และได้รับความนิยมจากแฟนๆคือการโหวตคดีเด่น คดีดังในแต่ละเดือนสำหรับผลโหวตของเดือนมกราคมที่ได้รับประชาชนสูงสุดเป็นคดีที่ทางบก.ปป.ร่วมกับปปช.และปปท.เปิดปฏิบัติการหยุดเถอะครับ รวบนักร้องชื่อดังยกคณะ หลังเรียกเงินจากอธิบดีในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อแลกกับการไม่เข้าร้องเรียน โดยอ้างว่าภายในกรมมีเรื่องทุจริตซุกซ่อนอยู่ แต่ฝ่ายอธิบดียืนยันไม่ได้ทำผิด เหตุใดต้องจ่าย เป็นที่มาของการเข้าแจ้งความกับตำรวจนำไปสู่ปฏิบัติการดังกล่าว ขณะที่คะแนนโหวตเดือนกุมภาพันธ์ที่ได้รับสูงสุดจากประชาชน คือบกทลหรือกองบังคับการทางตำรวจทางหลวง รวบหนุ่มลักลอบขนยาบ้า 3.3 ล้านเม็ดซุกลังน้ำแข็งบรรทุก ท้ายกระบะคลุมด้วยผ้าใบ มีหนำซ้ำยังเจออาวุธสงครามและกระสุนครบมือ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพรับปืนสงครามจากชายแดนจังหวัดหนองคาย ขณะที่รับยาบ้ามาจากอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เตรียมส่งต่อจังหวัดนครศรีธรรมราช ทำมาแล้ว 5 ครั้ง ค่าจ้างต่อครั้งรวม 100,000 บาท แต่ครั้งนี้ไม่รอดจนมุมถูกตำรวจทางหลวงรวบทันควัน คะแนนโหวตสูงสุดเดือนมีนาคือบกทลรวบหนุ่มหมายจับติดตัวคลั่งปฏิเสธไม่ให้ตำรวจตรวจสอบบัตรประชาชนก่อนรีบวิ่งขึ้นรถพร้อมซิ่งเก๋งขับหนีพุ่งชนรถตำรวจทางหลวงยับก่อนถูกรวบทันควันกลางถนน สำหรับคดีที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดประจำเดือนเมษา คือกองบังคับการตำรวจทางหลวงรวบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปลอมเว็บไซต์ CIB ก่อนใช้ เอลิทวีซ่าแฝงตัวฟอกเงินในไทยพบเงินหมุนเวียนกว่า 70,000 ล้านบาท คดีโหวตสูงสุดเดือนพฤษภา คือปฏิบัติการล้างบางเครือข่ายนอมินีต่างชาติในภูเก็ต พบรัสเซีย ร่วมร้อยลักลอบทำธุรกิจที่ไม่ได้รับอนุญาตถือครองที่ดินมูลค่ากว่าพันล้านบาท สำหรับคดีที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดประจำเดือนมิถุนา สำหรับคดีที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดประจำเดือนมิถุนาบก.ปอส.หรือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีร่วมกับกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดปฏิบัติการตัดตอนโจรออนไลน์ ตรวจยึดอุปกรณ์ Starlink กว่า 58 ชุดที่ใช้รับส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมก่อนส่งข้ามแดนกัมพูชาเมียนมา คดีที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดประจำเดือนกรกฎาคมเป็นของบก.ปอท.ทลายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติรวบนักธุรกิจเบื้องหลังเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลังนำกำลังเข้าตรวจค้นเป้าหมาย 4 จุดในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครเชียงรายนนทบุรีปทุมธานีจนสามารถจับกุมกลุ่มองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหรือเครือข่ายหลอกลวง ลงทุนออนไลน์ไฮบริดสแกมตั้งแต่ระดับหัวหน้าที่ควบคุมสั่งการศูนย์ปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และคนที่ดูแลเรื่องฟอกเงินได้ทั้งหมด สำหรับเดือนสิงหา คดีที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุด ได้แก่ตรวจค้นผู้จับกุม 14 จุดในพื้นที่พัทลุงและจังหวัดสตูล รวบผู้ต้องหาคดีสังหารผู้อื่นรวม 4 คนหลังมีคนกลุ่มคนร้ายใช้อาวุธสงครามปืนประมาณ 3 กระบอกดักยิงถล่มอย่างอุกอาจจนมีผู้เสียชีวิตญาติเครียดหวั่นความปลอดภัย จึงเข้าร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจกองปราบ ขณะที่เดือนกันยาเองก็มีคดีที่ได้รับการโหวตสูงสุด คือบกทลที่ร่วมกับตำรวจบชปสที่สามารถสกัดจับยาไอซ์กว่า 250 กิโลกรัมอัดแน่นในรถบรรทุกคาด่านตรวจทางหลวงสุราษฎร์ธานี โดยผู้ต้องหาสารภาพว่ารับมาจากจังหวัดเชียงราย เพื่อนำไปส่งยังจังหวัดสงขลา มีรถเก๋งโตโยต้าเป็นรถนำคอยสอดส่องดูด่าน แต่ไม่รอดพ้นสายตาตำรวจทางหลวง โดนรวบในที่สุด สำหรับคดีที่ได้รับผลโหวตจากประชาชนประจำเดือนตุลาเป็นคดีของบกป.และบกทล.ที่สกัดรถพ่วงขนยาบ้าซุกในตะกร้าผลไม้กว่า 13 ล้านเม็ด ขณะรถคันดังกล่าวเตรียมมุ่งหน้าลงใต้ จากนั้นเตรียมส่งออกต่อประเทศที่ 3 ส่วนเดือนพฤศจิกา ก็เป็นคดีของบกป.หลังเดินหน้าทำสำนวน รวบรวมพยานหลักฐานจนศาลออกหมายจับ และตำรวจติดตามจับกลุ่มทนายตั้มพร้อมภรรยาฐานฉ้อโกงและฟอกเงินหลังเจ๊อ้อยเดินหน้าหอบหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจว่าถูกหลอกลวงให้โอนเงินให้ทนายคนดังกล่าวจำนวนมาก และล่าสุดนี้ครับคดีธันวาที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดได้แก่คดีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์เปิดยุทธการทลายรังมังกรเทา นะครับตรวจค้น 16 จุดทั่วประเทศดำเนินคดีกับนิติบุคคล 442 บริษัท ผู้ต้องหากว่า 1,000 ราย ในจำนวนนี้เป็นชาวจีนกว่า 250 ราย พบเงินหมุนเวียนกว่า 3,600 ล้านบาท